วันใหม่จะแกล้งผีเข้าค่ะทุกคน
เออ
ไม่
ไม่ไม่ เฮ้ย
ไม่หนู
อยู่
ดำ
กล้าจับ
อยู่เฉย
ไม่ละมือเปล่าละมือเปล่าเฮ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Channel New Day นะคะ วันนี้นะก็มากับวันใหม่ที่หน้าสดนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะวันใหม่อยู่ที่เขาค้อค่ะทุกคนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ คือมาเอ่อทำงานที่นี่ด้วยนะคะ แล้วเราก็มีแผนนะคะมาแกล้งทุกๆคนค่ะ คือเนื่องด้วยว่าห้องนอนนะคะ มันเป็นห้องนอนแบบห้องนอนรวมแบบนี้นะทุกคนวันใหม่ก็เลยมีแผนที่จะมาแกล้งโดยการที่วันใหม่จะแกล้งผีเข้าค่ะทุกคนเออซึ่งเพราะว่าเวลาเรานอนต่างที่ต่างถิ่นแบบเนี้ยใช่ปะมันก็จะมีสถานที่แบบแต่ละอย่างอะไรเงี้ย แต่ว่าก่อนที่จะมาเปิดคลิปหรือว่าทำคลิปอะวันใหม่ขอขมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เออบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วว่าจะขอทำคลิปอ่ะประมาณนี้ก็เลยมานั่งเปิดคลิปคนเดียวนะคะ ซึ่งพี่เต้ยเองก็ไม่รู้นะคะว่าวันใหม่จะทำคลิปนี้ คือแผนวันใหม่จะประมาณว่าตอนนี้พี่เขานั่งเอ่อนั่งกินกันอยู่ข้างล่างใช่ไหมวันใหม่เนี่ยจะเข้าไปถามว่าเออเมื่อคืนน่ะได้ยินเสียงอะไรไหมแล้วก็ผ้าตรงนู้นที่วันใหม่วางไว้มันหายไปไหนก็คือแต่งเรื่องขึ้นมานะคะ แล้วก็ตอนที่ทุกๆคนเข้านอนอะวันใหม่อะจะแกล้งผีเข้าแล้วเรามาดูกันว่าแต่ละคนจะทำตัวยังไงนะคะ ทุกคนโอเคยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปปั่นข้างล่างกันนะคะ คือบอกเลยว่าแผนเนี้ยทำแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีใครช่วยแล้วก็ไม่มีใครรู้โอเค ก่อนจะไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้แล้วก็ channel New Day ของเราด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้วันใหม่ด้วยนะคะอ้อๆแล้วก็ก่อนไปนะคะฝากเพจไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะอย่าลืมนะคะไปกดไลค์ไปกดติดตามแล้วก็ไปกดเอ่อถูกใจกันด้วยนะคะ ทุกคนไปนะคะ
Five.
ออซอแล้วบอกว่าง่วงนอน
ขนมมัน
ไม่ไหว
ข้ากินข้าวใช่ป่ะข้าก็วาง iPad ไว้มันบอกให้ข้ารอข้าไปไหน
นี่ของหนูเหรอเธอไม่กินเหรอ
เดี๋ยวไม่งงเหมือนกันเดี๋ยวให้ห้ามเดินเดี๋ยวให้รอเดี๋ยวห้ามเดินผ่านอะไรก็ไม่รู้
เวลาที่ในห้องน้ำคือเข้าคนเดียว
เข้าคนเดียวแต่คือห้องน้ำอันเนี้ยมันคนต้องเดินผ่านตลอด
ครั้งนั้นพี่ยังนั่งเฝ้าตรงนี้ให้เขาเขาไม่ให้ใครเข้า
ปล่อยเลย
เขาบอกว่าขี้ไม่มีความสุขเขาต้องขมิบตูดพี่
เออ
เขาเรียกว่าขี้ตด
ไม่แบบพอพอพอไหลนิดนึงก็ขมิบแล้วอะไอ้เหี้ยมันเสียงดังวะ
ชาวบ้านชาวบ้านเรียกขี้มะม่วง
ไม่แล้วตอนก่อนขี้อ่ะพี่ตั้มไปเร็วๆเร็วๆอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
แต่
อย่าเข้ามานะ
เออแต่ว่าตอนที่หนูเข้าน้ำหนูไม่กล้าเข้าคนเดียวเมื่อคืนหนูได้ยินเสียงอะไรบนหลังคาไม่รู้
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้หนูได้ยินเสียงบนหลังคา
เสียงต้นไม้มันแรงฟิว
ใบไม้พัดเปล่า
ต้นสน
ไม่รู้
เสียง
ลมมันแรง
เสียงยังไง
กึ่ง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 พี่ไม่ได้ยินเหรอ
นกมันดังหรือเปล่า
หลับสนิท
ไม่รู้อะแต่ว่าหนูตอนแรกอะหลับ
ใส่โซฟีหรือเปล่า
โซเฟีย
โซฟีอะไร
โซฟีหลับสนิท
อ่ะหนึ่งมุก
ไม่ไม่แต่คือเมื่อวานเมื่อคืนอะได้ยินเสียงจริงแล้วหนูตื่นมาประมาณตีสามกว่า
เตยเปล่า
คือหนูปลุกพี่เต้ยแล้วพี่เต้ยไม่ตื่น ปกติอะหนูอะจะไม่เข้าน้ำคนเดียวใช่ป่ะแต่ว่าเมื่อคืนอะปวดมีถอกตอนประมาณตีสี่เหมือนกัน ได้ยินเสียงคนเดินผ่านประตู
จริงเหรอ
จริง อันนี้เรื่องจริง
ประตูไหน
ลงมานอนต่างที่ไหว้พระนอน
ประตูประตูเนี่ยประตูห้องน้ำ
ป่ะ
เพราะว่าตอนแรกอะตอนแรกอะตอนตีสามกว่า
พี่มอสเปล่าพี่มอสก็รู้ว่าเข้าห้องน้
เฮ้อเพราะว่าตอนตีสามกว่าหนูตื่นมาใช่ป่ะแล้วหนูอะได้ยินเสียงกึ่งกึ่งข้างบนตอนแรกหนูก็คิดว่าเสียงอะไรธรรมชาติธรรมชาติเพราะว่าต้นสนมันสูงใช่ปะล่ะเออแล้วทีนี้หนูก็หลับไปอีกแล้วหนูก็ตื่นมาอีกประมาณตีสี่กว่าอีกเพราะปวดขี้มาเข้าห้องน้ำแต่ว่าปลุกพี่เต้ยไงปลุกไม่ตื่นแล้วหนูได้ยินเสียงคนเปิดประตูตามตอนแรกหนูก็คิดว่ามีคนมาหนูก็เลยตะโกนเรียกไปมันก็ไม่มีใคร
มีอะไรหรอ
พี่ยังไม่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 รู้สึกแปลกๆหรอ
ไม่เจออะไร
ไม่มีอะไร
ไม่เลย
มันใหม่นี่เปล่าแปลกที่
ไม่ไม่ปกติปกติหนูไปไหนหนูไหว้ตลอดนะไม่เคยเจอด้วย
ไม่เมื่อคืนลมมันแรงเปล่า
ได้ยินไหม
เขาบอกว่า
หลับแล้ว
มอส
นอนหลับสบายฝัน
หลับก็หลับหมดเนี่ย
ำลงหลับสนิทนะมอสอ่ะ
หนูว่าแต่จะเล่าแต่เช้าแหละ แต่ว่าทุกคนรีบไงก็เลยไม่ได้เล่าแล้วเห็นพี่แนนบอกว่า
มันเห็นเป็นตัวเลยนะถ้าไม่เห็นเป็นตัวก็ไม่จะมีอะไร
อุ้ยนั่นไง
ไม่แต่เขาบอกว่าได้ยินเสียงคนทักนะ
จริงเหรอ
แล้วใหม่
เขาบอกให้เงียบไว้
แล้วใหม่เรียกใคร
ไม่รู้หนูบอกว่าหนูหนูหนูคิดว่าพี่เต้ยเดินเข้ามา
ก็เลยเต้ย
เออ
ไม่เขาห้ามทัก
จริงปะเนี่ย
จริง
อันนี้เรื่องจริงเนี่ยอันนี้เรื่องจริง
เนี่ยจริงขนลุกแล้วขนลุกแล้ว
จริงๆถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรห้ามทักเด็ดขาด
เขาบอกว่า
จะกลางทางหรือว่า
ถ้าทักปุ๊บอะแล้วเขาเหมือนว่าถ้าทักปุ๊บอะเขาก็จะแบบมาหาเรา
นั่นปกติหนูเป็นคนกลัวอยู่แล้วไงหนูก็เลยรีบขี้แล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปเลยไฟก็ไม่ได้ปิด
เวลาขี่
พี่เป่งสิรออะไรอ่ะแต่ไม่น่ามีอะไรมั้ง
ไม่มีอะไรหรอก
มีอะไรหรอก
หนูอาจจะคิดเองแหละบ้านมันกว้าง
ไม้มันลั่น
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะวันใหม่ก็ตั้งกล้องไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแล้วก็วันใหม่อ่ะจะแกล้งนอนหลับแล้วนะคะ แล้วก็รอพวกพี่ๆเขาขึ้นมานะคะ
มันยืนรออยู่นะ
ไม่ได้
ไม่ยืนเหมือนเลย
เข้าไปเลย
สวัสดีครับโอ้โห
โอ้ย
ว้าวไม่ไร
ใช่หมอนค่าเนี่ย
เอาให้จริงๆสักทีดิ
เอาให้หลับนะ
คนไม่หล่อให้ขึ้นมาข้างบนหรอกรู้ป่ะ
บอกตัวเองเหรอ
เอออยากจะเอามีดกรีดหน้าตัวเองให้ความหล่อมันลดน้อยลงหน่อยวะ
แล้วต้องลงอยู่ปะเนี่ย ทำไม ทำไม เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไร
ไม่เป็นไรอ่ะ
เป็นไร
ร้อนเหรอหรือละมือ
ละมือมั้ง ละมือละมือร้อง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อะไรวะ
ไม่เคยอะ
หลอนด้วย ไปแย่ครับร้อนลอย
เออ ทำไม เฮ้ย
ไม่สบาย
ไม่เป็นไร
ตัวร้อนเปล่าเจ้ย
ไม่พี่ ไม่
ดูน้อง
ดูดิ
อยู่แล้วเต้ยมันอยู่
ไม่เป็นไรหลับแล้ว
น้องเป็นไรเปล่า
ละมือแหละ
อะไรเอิร์ธ
อะไร เออ อะไร อะไร อันใหม่ เฮ้ยอันใหม่ใจเย็นใจเย็นเป็นอะไร ไม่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 
ไม่
ไม่
ไม่ เฮ้ย
ไม่รู้
อยู่
ตั้ม
กูกล้าจับ
อยู่เฉย
ไม่ละมือเปล่าละมือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไร
น้องเป็นไร
วันใหม่
ไม่ไม่
อ้าวละมือเปล่า
เป็นอะไร
ก็
แม่ก็น้องเป็นผู้หญิงไม่ได้เลย
ก็กลัว
รู้ว่าทะเลาะกัน
ไม่ได้ทะเลาะพี่มันละมืออะไร
เออน่าจะละมือป่ะ
แบบที่
สบายใช่หรอเดี๋ยวเมื่อกี้แล้ว
ตัวร้อนป่ะ
แต่พี่น่ากลัวนะได้วางเหรียญไว้ใต้หมอนไปเนี่ย
เออเจอที่ป่ะ
ไม่ตอนตอนตอนที่วันใหม่มาเล่าอะไรเราฟังเปล่า
เออมันกลัวตอนนั้น
ก็เลยแบบคิด
มันเนี่ยมันเป็นคน
พักไปเปล่า
เป็นคนที่กลัวอยู่แล้ว
ที่แบบมันบอกได้ยินเสียง
หืม
ฮะ
อย่าทักสิลูก
ไปไหน
เหี้ยคนลุกเลยเนี่ย
ปวดขี้
โอ้ยดูน้อง
เฮ้ย เฮ้ย
มันไม่
เธอชื่ออะไร
เฮ้ย นอน
เมื่อกี้น้องกินเหล้าเยอะ
ไม่ได้เยอะ
ไม่มันมันเมื่อคืนไงมันจิตมันจิตตกเปล่ามันจิตตกแล้วมันมาฝันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
คิดมากเลย
ไปนอน
ไม่ถ้าวิ่ง
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยนอนจากนี้
ไปไหน
เป็นไร
จะไปไหน
ลุกไปดิ
จะไปไหน
ตัวปลุกน้องก่อน
ดูดิ
ไปไหน
ตั้งคว้าไม่ทันแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
อะไร
จะไปไหน
ไปกินข้าว
อะไร
ไปกินข้าว
กินข้าวอะไร
ข้าวจะวิ่งขนาดนั้น
ปวดหัวเลย
หนูหนูเวฟหนูเวฟข้าวไว้จะไปกินข้าว
แล้วมันเป็นอะไรเมื่อกี้
ได้วิ่งไปเมื่อกี้เนี่ยนะ
เออ
เป็นอะไร
เอาดี
เป็นไรเออแล้ววิ่ง
เป็นไร
อุ้ยหนูถ่ายคลิป
ดีพี่ตั้มไม่จับฮะ
อะไร
ฮะ
ถ่ายคลิปตบสักทีไป
อุ้ย
เอาดี
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปตบโชว์กล้องทีไปจับมันถอดกางเกง
ทำไมเป็นคนแบบนี้
ๆ
ลุกมัน
อะไรเลยดิ
เอาดี อุ้ยทุกคนแบบว่า
ใครแกล้งใคร
มากเลยรู้สึกผิดเลยเนี่ย
เดี๋ยว
เอาดีๆเมื่อกี้
โอ้
โห
ครับ
ไป
ถอดกางเกง
อืม
อุ้ยทุกคนอึ้งมาก
ไม่ต้องมา
ตามขวา แล้วมึง
แต่
เอาให้ดีแกโอ้ เอ้า
เฮ้ยถ่ายทันนะ
แน่จริงก็ถอดแน่จริงแน่จริงถอดเกงในปิดคลิปให้มันใหม่
ไม่บ้ายุขนาดนั้น
ถอดเกงปิด
รู้แผนเลยคือกูว่าอัดถอดนี่ปุ๊บคือตัวนู้นน่ะจะมาถอดเกงในผม
นั่งห่างไกลด้วยอ่ะ
พอ พอมึงทำอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครสนใจผีวันใหม่แล้ว เขาสนใจไข่อย่างเดียวละ
โอเคทุกคนถ้าใครชอบนะคะก็
ไม่ชอบ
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 ทุกคนทุกคนถ้าใครชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้แล้วก็
ไม่ต้องกด
จะได้ channel เด็กๆของเราด้วยนะคะทุกคนวันนี้นะคะ คือแกงได้ทั้งแกงแล้วก็ทำแค่คนเดียวเท่านั้น โดยที่พี่เต้ยก็ไม่รู้ โอเคทุกคนบ๊ายบาย
ทำช่องยูทูบไม่ได้หรอ
Everybody shake it, baby.